นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สี สิทธิพระพรบวรพิเศษอันติเรกเตโชชัยมังคลานิเร อเนกสวัสดีไมตรีจงมีแก่นายนวพลกาสิงห์ให้มีอายุยืนยาวสุขสะเก่าอยู่จำชื่นคืนวันนั้นได้ผ่องใส หัวเสียไกล สาแล้วจากเคหะที่เคยอยู่ เสียไปสู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วบัดนี้เนื้อดี ล้วนกระบวนลาย ฝูงตายายพี่น้องเอาอาทั้งป่าใหญ่ก็ได้มาห่มใจ มารวมกันในมือนี้จัดบายสีให้แม่นแก่เธอ ได้เสนอในวันนี้เป็นวันดีดีที่เลิศแสนประเสริฐเลิศล้ำน้ำคำแห่งซอยสูง ย้อนเย็นดู ลูกใจลาแม่ราตรีอยู่เป็นนิด กิจการุณาอยู่บ่แล้วแนวใดได้ส่งเสริมสิมาเติมพลังให้เจ้าเดินไปอย่าไหววันสั่งความฝันให้เจ้ายามสิเข้าแม่นสู่ทาง บ่ละว่างเสียแล้วแนวใดดีมีมาใส่คอยเติมเต็มให้เจ้าย่ำสีเขาแม่นสู่หมอ ก่อนสาใจยายในมือนี้คือมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒดอกเดอแม่ เป็นมหาวิทยาลัยมีชื่อเสียงแท้แท้คนเขาย่องสากัน เป็นสถาบันทรงคุณค่า ทางการศึกษามาแต่เก่าเขายอมรับตั้งแต่เขานานแล้วที่ผ่านมา บัดนี้ลูกชายลาของแม่ราตรี ก็ได้มีวาสนาเข้าสู่สถาบันแล้วเสียงแซวแซวว่ามีชื่อในสาขาวิชาเอกการออกแบบเพื่อการแสดงนั้นละเจ้าสิขอ แม่นสู่ฟัง อยู่เบื้องหลังสำคัญแท้ เป็นตัวแปรทรงคุณค่าบ่ว่าสิเป็นการออกแบบฉากละครเวที เครื่องแต่งกายหรือแต่งหน้าแสงสีนี้ก็ได้ต้องทำให้แม่นตื่นตา ต้องนำพาเรื่องเล่าเข้าถึงอารมณ์ผู้ชมมวลชวนติดตามอยู่ทุกขันสำคัญแท้ว่าอีนี้รวม4 ปี นี้ก็หลักสูตรใหญ่ได้บัณฑิตให้สถิตสถาพรอุ่นใจ อย่าไล่เว้น ถึงลำเค็ญ อย่ายอมแพ้แล้วไป บางหน้าอยู่ผู้อยู่หลังนั่งทาศรัทธาเจ้าอยู่ก็ถอย ขอให้ความสำเร็จในมือนั้นวันสำคัญบัณฑิตใหม่พ่อแม่พี่น้องคงสุขใจ ฟ้าสดใสอีกครั้งความหวังนั้นให้แม่นจริง อย่าประวิงในมือนี้ จัดใบสีเอิญขวัญสู่เปิดประตูรับตอนเชิญขวัญเจ้าเข้าสู่คิง ว่ามาเยอะ ยขวัญเอ๋
มาเยอะขวัญเอ้ยเอิ้นนะ
ย เจ้าอย่าเฉยเด้อลายเฝ้ามาเรียบด่วนเจ้าอย่ามวนอยู่พุ่นให้บุญอยู่ส่งมา เที่ยวภาระไกลไกลอยู่ทางใดให้ตามเต่ามันถึงคราวแล้วบัดนี้บายสีเจ้าให้เต่ามา ทางมารดาของเจ้าหรือพ่อแม่สุมแซวนำเป็นแถวตั้งใจทรงพลังข้างหลังเจ้ามีทั้งพวกผู้เฒ่า ซุ่มแสงมาห้องโห โอ เอาขวัญแห่งเจ้า ให้มาเข้าแม่นสู่เคียง ขวัญเจ้าไปอยู่ กำหนแห่งทางใดขวัญเจ้าไปศึกษาเราเรียนทางใดนอได้ไปเรียนมอต้นมอปลายอยู่ใส่แน่ เจ้าอย่ายืน แท่แลให้มาแม่แม่นตามา ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา
มาเยอะขวัญเอ
เยอ้
ยมาเด้อมาเด้อขวัญน้องมิก
ะ
ไปอยู่ไสกะมา
ขวัญเอ้ ย ให้มายิ้มเปยเปยในหัวใจให้สมซื่นให้เจ้ายิ้มระเรื่อนคืนวันนั้นให้ตื่นตา ให้สุขุรา เดือลามากินป่าทอดไข่ตำสุมบักฮุงหรือหมูกระทะนั่นก็ได้มีให้แม่นสู่อัน มีสารพันสาแล้วมีทางแนวของเจ้ามักมีทางผักลวกจิ้มชิมแล้วสิคักใจ มีทั้งพวกหมากไม่สมเวอเด้อเขียวหวานให้เจ้ามารับประทานอิ่มหนำสำราญรื่นนั่งหรือยืนคืนวันนั้นให้สุขสันต์ในทุกทางมีสติมีปัญญามีศรัทธาต่อตั้ง พลังนั้นให้ตื่นตัว อย่าได้กลัวสาแล้วแนวใดใดให้ผลผ่านอันว่ามันหมู่นั้นให้พันภายว่าห่างนี้เสียงว่าจีพรามเอิญเชิญกวานเอ๋ยเข้ามาสู่ได้ยินเสียงกูเฮียกเกินเชิญขวัญเจ้าเข้าสู่กาย ว่ามาเยอ
มาเยอะขวัญเอ้ย
ะ ขวัญเอ๋ย อย่าท้องสายิ้มเปยเปย ยายทองสายิ้มเปื่อยเปื่อยบ่ลาเลยได้นำเหลี่ยมได้มาเตรียมส่งเจ้า ยามสิเข้าแม่นสู่กรุง ให้พายุงหลานน้อย ให้พายุงหลานหน่อยหลานกำปล่อยคนดีแน่ อย่าให้มีคำว่าแพ้ ไปหน้าให้หุ่งเฮือง ให้ประเทืองเรื่องหลับตำอันไหนให้ตลอดเป็นยอดคนออกแบบผุลาเท้าให้คนเบาแห่งยกยอ ขอพรแทนถึงฟ้า เทพเทวาทุกสันสวงหัวงาคาไทยแผ่นพื้นให้มาคำแม่นซอยสู้ โปรดเอ็นดู สะแล้วแนวใดดีขอพรทรงจงลงมาหา นายนวาพุนกาสิงเดอบัดนี้วันนี้ได้ดังหมายทางหญิงชายในมือนี้ร่วมใบสีเดอเมิดมูล้วนมาผู้เหียเกินเชิญขวัญเจ้าเข้าสู่คิง เจ้ายามิดอิงติง เจ้ายามิดอิงติงยามขวัญมาให้เจ้าตื่นให้เจ้าซื่นพอว่าอย่ารอสาว่าอยู่นานอย่าสำราญมัวเล่นกลางภายในป่าให้เจ้ากลับมาสา มาพ่อแม่เจ้า มากินข้าวแม่นอยู่เฮือน ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ ควันเอ้ย มานำทั้งคนทองมานำปองคนเที่ยวมากินข้าวต้มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อย พอพระเมกราชเอิญจอยจอย เอิญจอยจอยให้ขวัญดอยเจ้าเต่ามา ขวัญแข่งให้เจ้ามาอยู่แข่งลีลาขวัญขาให้เจ้ามาอยู่ขา ลีลายขวัญแขนขวาแขนซ้ายก็ให้มาเต่ามาห่มทั้งขวัญนมและขวัญข้างขวัญเอวบังทองเกี่ยวทั้งขวัญคิ้วและขวัญตาขวัญกายางามดีก็ให้เจ้ามาสามือดีวันนี้ว่ามาเยอะมาเยอะมาเยอะมา เยอะ
มาเด้อขวัญเอ้
ยขวัญเอ
ย
้ย คันแม่นขวัญมาแล้วพร่ำสิเราแถมพรตันเอาตอนคาถาแม่นดีเหลือล้น ขอทุกคนทุกท่านรับเอารีบด่วนประมวลพรทรงให้พวกเจ้าให้รับเอาเด้อสิทธิการิยตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิเตโช ชัยโยนิจังขอให้เจ้านี้ได้มีทรัพย์เนืองนองเงินไหลกองทองไหลมาแม่นสุวรรณ บ่มีเป็นอันแม่นควาเข็นให้ มีชัยเหนือถูกมูให้ได้อยู่ แซมซอยเย็นใจอยู่สุวรรณอันว่าโชคลาภนั้นให้ไหลหลังมาโฮมสมหัวใจทุกคนปรารถนาเอาเด้ออย่าได้เผลอไผลแล้วมีสติอยู่ทุกเมื่อ ให้มีหล่นมีเหลือได้กินทานอยู่สุมืออย่ามีพร่องขาดเขินคนสรรเสริญย่อยองย่อยองย่อยองสมควรเดินทานพระนิพพานเป็นที่ตั้งสาแล้วผู้สู่คนเดินชัยโตภาวังชัยมังคลังสุขังพลังก็ขาดเธอ
มานะหัวนะ
ทุกขปัตตาจนิทุกาปยปัตตาจนิปยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนโต สัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังกตันตุสัทธายสีลังละกันตุสัพพทังภาวนาภิรตาโหตุกัจจุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปลปตาปัจเจกันจยังกลังอรหันตนจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส
โอ้ยจะซื้อได้ไม่
มันฝันไหวตอนนี้ดี
เออบ่ได้ให้ฟรีคือน้องมิกเด้อสิบอก
งานนี่พี่ก่อน
เอองานนี่ฟรีเด้อนี่
เคยมีบ่ว่าติ ได้ยินบ่ล่ะแม่ ได้แม่